สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้ขอนำเสนอ เหรียญหล่อเนื้อแร่บางไผ่ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน รุ่นสร้างศาลา100 ปี เหรียญนี้สร้างถวายโดยพระอาจารย์สมศักดิ์วัดนครอินทร์ ถือว่าเป็นเหรียญหล่อเนื้อแร่บางไผ่ ฝังแผ่นยันทองคำแท้รุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับ เป็นเหรียญที่พระอาจารย์สมศักดิ์พร้อมด้วยพระภิกษุแล้วก็คณะลูกศิษย์เนี่ย ช่วยกันหล่อเหรียญเนื้อแร่บางไผ่ถวายหลวงพ่อพัฒน์ โดยทำกันเองภายในบริเวณวัดทั้งสิ้น มิได้ไปจ้างโรงงานที่ไหนสร้างให้ เพื่อให้ถูกต้องตามตำราเดิมทุกอย่าง และก็ยังเป็นเหรียญหล่อเนื้อโลหะหล่อโบราณนะครับ ฝังตะกรุดลงไปในองค์พระเนี่ยที่หล่อได้สวยงามเป็นครั้งแรก และก็ยังเป็นวัดแรกของเมืองไทย เพราะว่าก่อนหน้านี้ร้อยปีพันปีที่ผ่านมา ยังไม่เคยมีวัดใดหรือว่าใครที่จะหล่อพระเนื้อโลหะฝังตะกรุดได้มาก่อน การจัดสร้างพระเนื้อแร่บางไผ่นั้น ท่านจะนำแร่บางไผ่มาบดมาตำให้ละเอียดเป็นผง แล้วใส่ลงในเบ้าหลอม ตามกรรมวิธีแบบโบราณ จากนั้นก็ได้นำเนื้อแร่ที่หลอมละลายที่เป็นโลหะเหลวแล้ว เทลงในแม่พิมพ์พระทีละองค์ทีละองค์ เมื่อเนื้อแร่บางไผ่เย็นลง ก็นำองค์พระออกมาตกแต่งให้สวยงามเรียบร้อย อันหนึ่ง พระอาจารย์สมศักดิ์ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพัฒน์มาเป็นเวลาหลายปี ได้เคยสนองงานสร้างวัตถุมงคลด้วยแร่บางไผ่ถวายหลวงพ่อพัฒน์มาแล้วก็หลายครั้ง ซึ่งหลวงพ่อพัฒน์ท่านก็ได้ประสิทธิ์ประสาทมอบยันพระเจ้าห้าพระองค์ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพให้กับพระอาจารย์สมศักดิ์ไว้ด้วย สำหรับวัตถุประสงค์ในการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ 1. ร่วมทำบุญสร้างเสนาสนะ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ 2. ต่อเติมขยายศาลาการเปรียญ วัดหนองสิม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ รายละเอียดของการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้มีดังนี้ครับ 1. เหรียญหล่อฝังแผ่นยันทองคำแท้ จำนวนการสร้าง 2,000 เหรียญ 2. เหรียญหล่อแบบไม่ฝังแผ่นยัน จำนวนการสร้าง 3,000 เหรียญ นอกจากนี้ยังมีเหรียญหล่อแร่บางไผ่พิมพ์พิเศษ แจกกรรมการและลูกศิษย์ที่มาช่วยงานโดยเฉพาะ ไม่ได้เปิดให้จองและให้เช่าบูชามีดังนี้นะครับ 1. เหรียญหล่อเนื้อแร่บางไผ่ หน้าทองคำแท้ จำนวนการสร้าง 9 เหรียญ 2. เหรียญหล่อเนื้อแร่บางไผ่ ฝังแผ่นยันทองคำแท้ ฝังพลอย จำนวนการสร้าง 40 เหรียญ 3. เหรียญหล่อเนื้อแร่บางไผ่ฝังพลอย จำนวนการสร้าง 20 เหรียญ พระพิมพ์พิเศษแจกกรรมการนี้ หลวงพ่อท่านทำแจกคนช่วยงาน ไม่มีให้จอง ไม่มีให้เช่าบูชา ท่านทำแบบโบราณ คือท่านมอบให้คนที่ช่วยกิจการงานวัด ที่สมควรได้รับแจกจากท่าน ถึงจะมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ท่านก็ไม่ให้ ถ้าไม่ได้ช่วยกิจการงานวัด ถ้าท่านใดอยากได้ก็ต้องหาเช่าบูชาต่อจากคนที่เขามีนะครับ เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อพัฒน์ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก เมื่อวันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม พ.ศ.
2563 ณ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ในเวลา 13 นาฬิกาครับ นอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกเพิ่มเติม คือหลวงพ่อหวันวัดคลองคูน และพระอาจารย์สมศักดิ์วัดนครอินทร์ ปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเหรียญอีกรุ่นที่มีประสบการณ์มากมายให้ได้ยินให้ฟังกันครับ ด้วยความเข้มขลังและบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ และก็ยังเป็นเหรียญที่สร้างเองที่วัดทีละองค์ทีละองค์ โดยแร่บางไผ่ที่เป็นตำนาน เจตนาการสร้างที่บริสุทธิ์ เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญอีกรุ่นที่เป็นตำนาน ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดจริงๆเลยครับ สวัสดีครับ